สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธัญลักษณ์สวนวงศ์และนางสาว Chatrawee Chookaiw พวกเราจะมาแนะนำแผนกวิชาการบัญชีค่ะ
สาขาวิชาการบัญชีจัดหลักสูตรการเรียนการสอนที่มีความทันสมัยโดยมุ่งสร้างผู้สำเร็จการศึกษาให้มีความรู้และความเชี่ยวชาญด้านภาษีอากร สามารถสื่อสารโดยใช้ภาษาอังกฤษได้เป็นอย่างดี ความรู้ความสามารถในการใช้คอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีสารสนเทศต่างๆ ได้มีความสามารถในการวิเคราะห์และแปลความหมายของข้อมูลทางการบัญชีและการเงิน เพื่อช่วยให้ข้อมูลในการพิจารณาทางเลือกในการตัดสินใจให้แก่ผู้บริหารได้อย่างถูกต้องและทันต่อเหตุการณ์
อบอุ่นจริงใจ เป็นมิตรไมตรีมีอาชีพติดตัว
ในการเรียนบัญชีมีอุปกรณ์ดังนี้ค่ะ หนึ่ง เครื่องคิดเลข สอง สมุดบัญชี สาม
ความก้าว
อุปกรณ์การเรียน
สายอาชีพจะพัฒนา
ผู้เรียนจะได้รับความรู้การทำงบการเงินของสถานประกอบการทั้งภาครัฐและเอกชน การตรวจสอบทั้งบัญชีภายในและภายนอกของสถานประกอบการ การวิเคราะห์งบการเงิน การทำบัญชีเกี่ยวกับภาษีอากร ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา การใช้โปรแกรมสำเร็จรูปคอมพิวเตอร์กับงานบัญชี การสื่อสารทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษ
ช่างก่อสร้างช่างอิเล็กช่างเชื่อมไม่
สาขาการบัญชีถ้าคุณต้องการเส้นทางที่จะนำไปสู่การเป็นนักบัญชีอาชีพ หรือต้องการที่จะมีพื้นฐานทักษะทางบัญชีสำหรับตำแหน่งการจัดการ การเรียนสาขาการบัญชีถือว่าใช่สำหรับเพื่อนๆในสาขาที่จะช่วยให้เราเข้าใจว่างบการเงินนั้นมีวิธีทำอย่างไรและยังได้เรียนรู้ถึงความแตกต่างกันของงบการเงินในแต่ละธุรกิจและเข้าใจถึงโครงสร้างหรือขอบข่ายที่เป็นพื้นฐานของนักบัญชีและนักตรวจสอบบัญชี
รู้ให้คน
เป็นการรวมเอาความเข้าใจทางทฤษฎีเข้ากันกับการฝึกปฏิบัติ เพราะมันเป็นสิ่งจำเป็นในการประสบความสำเร็จในธุรกิจอุตสาหกรรมการเงินและงานของภาครัฐ จุดประสงค์ของหลักสูตรก็เพื่อสร้างนักเรียนที่ยอดเยี่ยมผู้ซึ่งเชี่ยวชาญกับเนื้อหาการเงินการบัญชีเบื้องต้น การเรียนในหลากหลายวิชารวมถึงเตรียมพร้อม
อยากชวน
สำหรับอนาคตที่สดใสในสายงานบัญชีด้วยค่ะ
มานะเออมาเรียนด้วยกัน สายอาชีพอาชีวสัมพันธ์อยู่ด้วยกันฉันพี่น้อง อบอุ่นจริงใจ เป็นมิตรไมตรีมีอาชีพติดตัว อยากให้น้องน้อง มองถึงความก้าวหน้า สายอาชีพจะพัฒนา อนาคตให้สดใส มีกินมีใช้ มีเงินสร้างตัวไม่ต้องกลัวอดตาย จะช่างยนต์หรือช่างกลช่างไฟเรียนรู้ให้เข้าใจอนาคตไกลแน่นอนช่างก่อสร้างช่างอีเล็กช่างเชื่อไม่เดือดร้อนกับ
แผนกวิชาการบัญชี วิทยาลัยเทคนิคสิชล ก่อตั้งตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า จนถึงปัจจุบัน
ที่อาจจะยากปวดหัวสักนิดหนึ่ง
เป็นเวลามานานกว่า ยี่สิบเจ็ด ปี
การตลาดยังคิดถึงศิลปกรรมยังคำหนึ่ง เราจะก้าวเดินไปพร้อมกัน อาชีวะสร้างคนดีให้คนมีความรู้ให้คนสู้มีอาชีพได้สร้างตัว อาชีวะ
วิชาการบัญชีมีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนอกห้องเรียน ซึ่งมีการปลูกฝังให้นักเรียนนักศึกษาเข้าร่วมการแข่งขันตอบปัญหาทางวิชาการที่วิทยาลัยจัดขึ้น
คนสู้มีอา
แผนกการบัญชีมีการจัดการเรียนการสอนสองระดับ
สร้างคนดี
ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือ ปวช
อยู่ดี
และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือ ปวส
บัญชีไม่ได้ยากอย่างที่ทุกคนคิดนะคะ มาเรียนกันเยอะๆนะคะ